วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา เดินทาง ครับจากกรุงเทพมหานครมายัง ภูมิลำเนามาหนองบัวลำพู ก็เลยแวะซื้อทุเรียน ที่เป็นแผงขายอยู่ที่ บายพาสโคราช เลือกมาหลายร้านมาเจอร้านนี้ หน้าร้านส่งเป็นร้านใหญ่กว่าหมู่ น่าสิมีความเชื่อถือ ได้พอสมควร นี่แหละครับเป็นสติกเกอร์ชื่อว่าร้านสุรมผลไม้ วันที่หนึ่งวันที่สองบอกว่าซื้อมากินได้เลยรุ่นนี้ กรีดแล้วก็ผ้าให้ย่างดีพอเลย ปรากฏว่ามื้อนี้ บ่มีกลิ่นหอมเลย <laughs> แต่มันบอกว่าซื้อมาแล้วกินได้เลยพะนะ สิมาเตือน เตือน เตือนไพ่เตือนไพ่อย่าไปเชื่อไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้า ขายอยู่ข้าง ถนนน่ะนะ เนี่ย บอกว่าซื้อมาแล้วมันมีกินได้เลยมื้อนี้ครับกับอีกสองมื้อกินได้อันนี้สองมื้อแล้ว สองมื้อแล้วกินยังได้ได้อยู่ น่าสิเป็นทุเรียนอ่อน เดี๋ยวผมสิลองแกะลองเบิ่งเด้อ น่าสิเป็นทุเรียนอ่อน เราสิลองแกะลองเบิ่ง เออ เดี๋ยวผมเอากล้องตั้งไว้นี่แหละ ตั้งได้บ่นี่ครับตั้งได้ก็สิตั้งตั้งบ่ได้ก็สิ สิได้สิได้เบิ่งว่ามันสิแกะเป็นออกในรูปแบบใดเนาะ เออ เอา ห่วย คือตั้งบ่ได้หรอกพอ ตั้งบ่ได้ก็สิไปหา มีดตัวบ่นี่ มีมีดบ่นี่ หามีดก่อน อ่าได้เจอมีดแล้ว ผมข้องใจอยู่ ไอ้ที่มันบอกว่ามันกินได้เลยนะว่าเป็นหยังดอกสองมือแล้วมันกินได้อยู่พอเลย ผมใส่มือข้างเดียว พาอาจจะบ่สะดวกเท่าไหร่ คิดว่าเป็นทุเรียนอ่อนนะ นี่ให้เขากรีดเบิ่งนะ มันบ่หอมเลยไหมเขาสิวางซั่นไหม ขออภัยนะ นี่ครับ ไม่ได้แล้วมันบ่หอมนี่เป็นทุเรียนอ่อน เป็นทุเรียนอ่อนนะครับ อืม มันมีกินอย่างไรเป็นทุเรียนอ่อน เป็นทุเรียนอ่อนนะครับ เป็นทุเรียนอ่อนแล้ว นี่แหละซื้อร้านมัน จะไปซื้อเด้อ ร้านสุล่มฟุด เป็นทุเรียนอ่อนลูกนี่ซื้อหกร้อยนะ บ่ต่อจักบาทด้วยบอกว่ากิโลละ สองร้อย กิโลเอ่อ เออกิโลละสองสองร้อย สองร้อยก็ซื้อ แต่ว่าบัตรซื้อมาแล้วบัตรได้ทุเรียนอ่อน ผมซื้อหกร้อยเนี่ย โอ้ยห้ามเลยแตกมาแล้ว <laughs> อุปกรณ์ แตกหมดอาสาหัวมัน แต่ว่าบัตรสีได้ได้ทุเรียนอ่อนมากเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทั้งนี้ลองมึง แล้วแกะออกมา แองแองแองครับ อ่าฮะ เป็นทุเรียนอ่อนเนาะ นั่นแหละครับสีก็เป็นสีละ อย่าไปซื้อให้มันอีกนะ เตือน เตือนไพ่เตือนไพ่ เตือนไพ่ บ่หอมกินกับ กินกับ ที่เป็นมันมันที่เป็นยังไงบ่นี่